อนันตศักดิ์เคยเก่งบ้านนอกเขาบอกว่าแต่ว่าบ้านนอกกับในกรุงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันลูกเก่งๆเนี่ย
ครับ
ก็เรามาต่อยในกรุงดูนะก็บอกชกกับสายเพชรเมืองสุรินทร์ปรากฏว่าเขาแพ้สายเพชร
ครับ
เมืองสุรินทร์มาถึงว่าโอ้โหไฟแรกก็แพ้เลยนะ
ครับ
ลุงบุญวายุบุตร
ครับ
หัวหน้าค่ายวายุบุตร
อ๋อ
ขอ อนันตศักดิ์ไปต่อยเดิมพัน
อืม
ก็ไปชกเดิมพัน แล้วก็ปรากฏชนะมาพอชนะมาลุงบุญก็เลยอยากได้
โอ้
ก็เอาตังค์เดิมพันเนี่ยนะส่วนหนึ่งนะเอาไปให้ยอแสงเพื่อที่จะขอ
ครับ
อนันตศักดิ์มาใช้วายุบุตร
โอ้พี่เจ๋ง อาทิตย์ที่ผ่านมา EP ผ่านมานี่กำลังสนุกเลยเรื่องของอานันต์นะเนาะ
ครับผม
อานันต์นี่ก็ถือว่าเป็นยอดมวยคนหนึ่งเลยฮะยอดมวยเมืองเหนือ
ครับ ครับ
ที่ล่าสุดเนี่ย พูดคุยกันถึงเรื่องว่าอาเขาจะเข้ามาชกในเมืองกรุง ยังไงครับพี่เจ๋งครับ
ก็ คือก่อนที่เขาจะ เป็นเขามีฉายานะ
ครับฉายาอะไรฮะ
ฉายา ขุนเข่าม้าเหล็ก
ขุนเข่าม้าเหล็กม้าเหล็กก็คือรถไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
รถไฟครับร.ฟ.ท.ก็รถไฟอยู่แล้วครับเขามีฉายาขุนเข่าม้าเหล็กแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าโชคชะตาก็พาเข้าไปเนี่ยจริงๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า
ครับอ๋อรถไฟอ๋อ ครับ ครับ
บ้านของ พี่อนันต์หรือว่าอนันตศักดิ์เนี่ยเขาไม่ถึงกับยากจนนะเขา
ครับ ครับ อืม
ระดับกลางๆอ่ะ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ตัวเองก็ชอบมวย
อืม ครับ
ก็นึกอยากจะไปต่อยก็ไปต่อยแล้วก็ใช้อนันตศักดิ์
ครับค่ายอะไรฮะตอนแรกค่ายอะไรฮะ
ลูกพันเชิง
มาจากไหนฮะนั่น
ก็เป็นจาก หมู่บ้านเขาหมู่บ้านเป็นบ้านลูกพันเชิงเนี่ยแล้วจริงๆเขาบอกว่าเขาไม่มีค่ายไม่มีค่ายอะไรนะ
โอ้ ครับ อืม
ไม่มีหัวหน้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
ไม่มีหัวหน้า
ไม่มีอะไรเลยคือซ้อมเองก็ คล้ายๆกับเอาอะไรนะเอากระสอบมาแขวนหรือว่าเอาอะไรผ้ามาพันรอบต้นไม้แล้วก็เตะเอาเองแล้วก็ไปต่อย
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ด้วยความรักความชอบเป็นการส่วนตัว
อืม ครับ
แล้วก็ดันเก่งเอาไปชนะไอ้นักมวยดังไป ชนะแล้วแบบมีเดิมคนกินเดิมพันเขาด้วยใช่ไหม
อาครับ
ก็ในที่สุด หลังจากชนะเขา แล้วก็มันก็ตันอ่ะ
ไม่มีคู่ชก
คือ ไม่มีมันไม่หาผู้ชกยากแล้วตัวเองมันไม่มีหัวหน้า
อืม ครับ
คือต้องดิ้นรนตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าถ้าเขามีค่าย
ครับ
แล้วก็มีคนสนับสนุนแล้วใจเขาเนี่ยอยากเข้ากรุงเทพอันนี้
อืมอืม
คือจุดประสงค์หลักเนี่ยผมว่าเด็กบ้านนอกเนี่ย
ครับ
อยากจะ เห็นแสงสีเสียง เขาสมัยก่อนว่าแสงสีเนี่ย
ใช่
มันเหมือนเมืองสวรรค์เนี่ย
ครับครับ
กรุงเทพในสมัยเด็กเนี่ยเขา
โอ้สมัยเด็กนี่ถ้า
ยัง
ลองอ้อนนะใครที่อยู่หมู่บ้านเนี่ยเข้ามากรุงเทพกลับไปบ้านเป็นฮีโร่นะ เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
โอ้โหมาไอ้กรุงเทพเป็นยังไงวะ
ใช่
<laughs> ยังไง
คนต้องไปถลุมถามอ่ะ
<laughs> คราวนี้เขาบอกว่าเขาว่า ของอะไรล่ะ ของสิทธิ์สุริยาเนี่ยเขาเป็นค่ายมวยที่เป็นกิจจลักษณะแล้ว
ครับ
ครูสันเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับ ค่ายมวยในกรุงเทพเขาเคยส่งนักมวยของเขาเนี่ย
โอ้ ครับ
ไปฝังตัวที่กรุงเทพแล้วก็ไปเสนอต่อยได้หลายคนซึ่งก็เป็นที่รู้กันดี
อืม ครับ
ของคนในย่านนั้นและโดยเฉพาะแพร่เขาบอกว่าถ้าอยากจะไปกรุงเทพ
ครับ
คุณเดินไปเองมันก็ลำบากมืดแปดด้าน
ไม่รู้ไปไหน
คุณอยู่ตรงนั้นคุณก็ต้องฝากครูสันไว้
อ่า
ในที่สุด พี่นันเขาก็เลยอนันตศักดิ์ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
อยากจะมาไปกรุงเทพก็โดยขอให้ครูสันซึ่งเป็นหัวหน้าค่ายศิษย์สุริยาเนี่ยเป็นตัวเชื่อมอีกทีเป็นสะพานนะว่าง่าย
อืม ครับ อื มครับครับ
ก็ลงทุนไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียน
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบมันเหมือนกับอะไรนะ
เหมือนฝากตัว
พิธีโบฝากตัว
ฝากตัวเป็นศิษย์
เป็นลูกศิษย์เลยอ่ะ
ครับ
คือเป็นทางการเลยเขาบอกว่าก็จัดดอกไม้เขาคุณอยากจะอยู่ค่ายเขาก็ไม่เป็นปัญหาเรื่องชกชนะมวยเขานี่มันเรื่องปกติ
อืม ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นกีฬาแต่คุณอยากจะมาอยู่ก็ทำเป็นพิธีก็มอบถวายตัว
ครับ ครับ
เขาบอกโอ้โหผมดูแล้วผมยังอันนั้นเลยอันนี้ พี่นายเขาเล่าให้ฟังเองเลยนะ
อืม
เขาบอกว่า ก็ต้องถวายตัวเขาว่าขอปวารณาตัวให้เป็นลูกศิษย์
ครับ
เพราะว่าบอกตามตรงว่า ถึงจุดหนึ่งก็ต้องได้เดินทางไป
อืม
กรุงเทพเพื่อที่จะไปซ้อมมวยเรื่อยชกได้ชกในกรุงเทพ
ครับ
เขาก็รับ
อืม
ไม่มีอะไรก็เป็นแค่เป็นพิธีเท่านั้น
ครับ
นะฮะอันนี้คือรูปแบบในอดีตซึ่งผมว่าปัจจุบันมีเปล่าไม่รู้
ปัจจุบันนี่
จะไปค่ายไหมเอ้ย อย่างรองออสจะไปค่าย
อาจจะ
อะไรสักค่ายนี่ต้องเอาธูปเทียนไปมีไหม
อ่ะ <laughs> หายากอะ
อันนี้ธูปเทียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นขอขมาใช่ไหม
ส่วน ส่วนใหญ่มีแต่หัวหน้าค่ายโปรโมเตอร์เนี่ย
อืม
ไปหาจับนักมวยตามต่างจังหวัด
อ่า
คือไปหานักมวย
อ่า
อันนี้นักมวยมาหา
แล้วก็ทำพิธีเขาบอกคุณอยากจะมาก็ไม่เป็นไรคุณต้องทำพิธี
ครับ
ก็คืออันนี้พี่นายเขาบอกเขาก็โอเคก็ไม่มีปัญหา ก็ได้มาอยู่พอได้มาอยู่ปั๊บ เขาก็ได้ต่อย
ครับอ๋อเข้ามาในกรุง
ก็ แล้วก็มีอะไรเพราะว่า ในที่สุดเขาก็ส่งมาในกรุงซึ่งเขาก็มาพร้อมกับ
ครับ
อะไรอะ ศึกสงครามศิษย์สุริยามีตัวเขาใช้อนันตศักดิ์ศิษย์สุริยาเปลี่ยนเป็นศิษย์สุริยา
แล้วมีค่ายแล้วทีนี้
ไม่ใช่ศิษย์สุริยาแต่ว่าก็ไปต่อยก็ไม่กี่ครั้งก็มากรุงเทพซึ่งก็มาเพราะศักดิ์สงครามแล้วก็คทาวุธ
ครับ
แล้วก็ ตอนนั้นเขาบอกพิกัด112 ปอนด์ก็คือเขายังตัวเล็กอยู่ฮะ
อ๋อครับ
ในที่สุดก็ได้เดินทางนั่งรถไฟ
อืม
จากเด่นชัย
ครับ
เข้ากรุงเทพ รถไฟสมัยก่อนเนี่ยผมว่าเด็กยุคนี้คงไม่ทันแล้วมั้ง
ยังไงฮะ
มันใช้ฟืนนะ
โอ้
ใช้ฟืนใส่อะไรเงี้ย
ครับ
นะแล้วก็ มาอยู่ จากเด่นชัยเขาโอ้โหนี่เขาเล่าละเอียดเลยนะเพราะมันเป็นความประทับใจเขาในการเด็กบ้านนอกเข้ากรุง
ครับ ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตด้วย
เขาจำได้ว่า อะไรเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขามา3 คนเนี่ยออกเด่นชัย6 โมงเย็น6 โมงเย็น
อืม ครับ
มาถึงกรุงเทพตอนตี 5 มาถึงสามเสน
อ๋อ ครับ
สถานีสามเสนตอนตี 5พอมาจากมาลงสามเสน
ครับ
จาก เด่นชัยมาลงสามเสนตอน
ตีห้า
ตี 5ก็
ครับ
เขาบอกว่าสิงห์ดอยราชวัฒน์
อืม
คือสิงห์ดอยราชวัฒน์เนี่ยก็เป็นคนของยอแสงพานุทัศน์
อ๋อ
ยอแสงพานุทัศน์ก็ให้สิงห์ดอยมารับยอแสงพานุทัศน์นี่
ครับ เขาเป็นใครครับ
ถ้า สมัยก่อนหัวหน้าค่ายราชวัฒน์แล้วสมัยก่อนแล้วเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีราชดำเนินด้วย
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยคนจะต้องรู้โดยเฉพาะต้องมีอายุ60
ครับ
up นะแฟนมวยเนี่ยผมว่านะ
อ๋อถึงจะนั่นใช่ไหม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะต้อง up ด้วยนะยอแสงเนี่ยเขามีฉายาจอมยานัด
ครับ อ๋อ
แม่แล้วเขาบรรยายซะจนนี่นะอันนี้เป็นการคำพูดและก็การบรรยายของพี่นันเองนะว่า
ครับ
เขาก็มีอะไรสิงห์ดอยพอมารับปั๊บ ค่ายเขาอยู่ที่ ราชวัตร หน้าโรงหนัง สีย่านเขตดุสิต
อื
นะฮะแล้วก็
ม
จำได้แม้กระทั่งเด็กสมัยก่อนอย่างว่าจดจำทุกอย่างครั้งแรกมากรุงเทพ
ครับ มันประทับใจนะประทับใจ
นั่ง รถแท็กซี่ออสติน บอกจะจำได้ขนาดนี้
โอ้ จำยี่ห้อได้ด้วย
โอ้โหคิดว่ากี่ปีแล้วผมว่ามันน่าจะ70 ปีแล้วนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหมัน
ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะ
ตอนนั้นเขาอายุประมาณ14 15ประมาณ70
โอ้
ปีจริงๆนะ
ครับ
เขายังจำได้เลยว่าเขานั่งรถแท็กซี่ยี่ห้อออสติน
โอ้โห
ซึ่งมันแบบมันเป็นความฝันโอ้โหนี่กูได้
นี่นั่งแท็กซี่ด้วยอะไรด้วย
เขาเรียกว่าบุญก้น
อืม
ได้นั่งรถคันรถดีอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา คิดดูแล้วกันว่า มันขนาดไหนอ่ะ
ครับ
เด็กเข้ากรุงอ่ะนะ
ครับ
มันก็จดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับรู้มา
อืม
ครูยอแสงนี่เขามีนักมวยหลายคนบอกมีชาญณรงค์
อ่า
พิชัย
ครับ
สิงห์ดอยหลักเมืองธมินดาวใต้ สงวนพล
อืม
มังกรไฟเอราวัณ บอก
โอ้โห
นี่ก็คือมวยอยู่ที่ราชวัฒน์นะครับแล้วก็มีค่าย จริงๆแล้ว บางทีมวยค่ายเดียวเนี่ยมันอาจจะมีชื่อสองชื่อก็ได้อาจจะมีอย่างลูกชาวเหนืออะไรก็อยู่ก็ผมเข้าใจว่า
มี ครับ
ครูยอแสงเนี่ย เขาน่าจะรับมวยภาคเหนือมาซ้อมอยู่ด้วยอันนี้ผมเข้าใจเอาเองนะ
อืมเป็นสายของเขาคิดว่าเป็นสาย
เป็นสาย มันอาจจะอยู่ในบางคนนี้อาจจะสายใต้
เหมือนกับเหมือนกับสายใต้สายยุคพี่ใหม่เมืองคอน
ใช่ใช่
สาย ล่าสุดนี่ก็ของใครละฮะของตูสโชคมีชัย
นะฮะ ใช่
ของโกเดะของอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้น
ฮะแล้วก็มวย มาจากแพร่มาจากลำปางอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็มาอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็มันก็มีแบบยงยุทธลูกชาวเหนือยืนยงลูกชาวเหนืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็มาวิรชัยลูกชาวโอ้โหเยอะ เยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะว่าโอ้โหนี่เขาจดมาหมดเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะข้ามเขาจะว่าเนี่ย ยงยุทธลูกชาวเหนือยืนยงวิรชัย
ครับ
สายพันธุ์ แม่เขาอุตส่าห์ไอ้นั่นมานะครับแล้วก็มีนายห้าง ชาวลาใจดี โอ้โหมีมากมายเลยครับบอก แสดงว่าเขาเป็นค่ายใหญ่มากนะ
โอ้เอ๊ะค่ายราชวัฒน์นี่เป็นณราชวัฒน์หรือเปล่า
ค่ายมาตรฐาน เอ้ยเป็นค่ายราชวัตร
โอ้ไม่มีณนะไม่มีณ
ชื่อฮะก็เขียนว่าราชวัตรจะ
โอ้
อันในการต่อมาอาจจะมีก็ได้นะแต่ว่า
อาจจะมีณขึ้นมา
ตอนนั้นก็ราชวัตรเฉยๆ
อืมครับผม
นะฮะ มันแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็บอกว่า เขามี เพื่อนซีเขาอยู่สองคนแต่อันนั้นเขา
ที่มาด้วยกันที่มาด้วยกันป่ะฮะ
มาดังพร้อมกันอาจจะไม่ได้มาด้วยกันนะแต่ว่ามาสนิทกัน
อ๋อ ครับ
ในรายการต่อมาซึ่งก็เป็นนักมวยดังเหมือนกัน
อืม ครับ
พลายน้อยรฟท
อ๋อ
แล้วก็พันทิพย์แก้วสุริยะอันนี้ผมรู้สึกจะบอกไปตอนท้ายๆนะอันนั้นนะฮะ
ครับ พันทิพย์นี่รองสารคามได้ยินชื่อนะ อืมแต่ว่า
ก็พันทิพย์ก็คู่ชก ชาติชายเชี่ยวน้อยไงล่ะ ก็ศึก
เออ นั่นน่ะ
สายเลือดครั้งแรกในประวัติศาสตร์แล้วเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นเรียกว่าเป็น
โอ้โห
สนิท กับทาง พี่อนันตศักดิ์มากเขาบอกว่าพันทิพย์เนี่ยชกมวยสากลนะ
อ๋อ ครับ
แพ้คนเดียว นอกนั้นชนะหมดนะ
แพ้ แพ้ชาติชายเชี่ยวน้อย
แพ้ชาติชายเชี่ยวน้อยคนเดียวนอกนั้นก็ชนะหมดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังแบบ โอ้โหมี ได้โอกาส
ครับ
มันเหมือนกับว่าเราได้สีเสื้อ
อ่า
พอได้สีเสื้อเขามีมวยเยอะผมว่ามันเป็นธรรมชาติเลยนะเหมือนค่ายมวยทุกวันเนี่ยนะ
ครับ อืม
เขามีค่ายใหญ่เขาก็อยากเป็นโปรโมเตอร์เขาไม่เป็นโปรโมเตอร์ก็ให้ลูกเป็นโปรโมเตอร์
อ่ะอย่างค่ายเสี่ยแขกนี่ค่ายเสี่ยแขกเนี่ย
ไม่ให้เลือก ใช่
นี่ก็ค่ายใหญ่
ใช่ไหมหรือค่ายใหญ่ก็ต้องเพราะว่าอะไรไหม
ครับ
เพราะมีโอกาสระบายมวยได้ต่อย
ใช่
ถ้าคุณเป็นค่ายใหญ่แล้วคุณไม่ได้เป็นโปรโมเตอร์ไม่ได้นะ
ครับ
เขาอาจจะโดนกลั่นแกล้งอะไรได้ใช่ไหมอันนี้ผมว่า
อืมครับ
มันไม่ใช่มีเฉพาะยุคนี้ผมว่าตั้งแต่ยุคในอดีตอันนี้เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าคนที่ยกเว้นค่ายเล็กๆก็ค่ายเล็กๆก็ไม่เป็นไรก็ซ้อมไปแต่ในที่สุด
ครับ
หลายค่ายที่เป็นค่ายเล็กก็ต้องโยกมวยให้ไปค่ายใหญ่
อืม
มันเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <laughs> แต่มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อดีตแล้วนะใช่ไหมแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละนะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า อนันตศักดิ์เคยเก่งบ้านนอกเขาบอกว่าแต่ว่าบ้านนอกกับในกรุงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันลูกเก่งๆเนี่ย
ครับ
ก็เรามาต่อยในกรุงดูนะก็บอกชกกับสายเพชรเมืองสุรินทร์
ครับ โอ้
ปรากฏว่าเขาแพ้สายเพชร เมืองสุรินทร์มาถึงไฟแรกก็แพ้เลยนะ
ครับ
แล้วแต่อย่างไรก็ตามบอกว่า คนกับ ไม่คนมองเห็นว่าถึงแพ้แต่โอ้โหชกดี
อืม
เขาชอบใจอ่ะ
ครับ
แพ้กับชกดีก็ มีอะไรอ่ะลุงบุญวายุบุตร
ครับ
ถึงจะแพ้แต่เขาชอบ
อืม
ว่าไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันมีแวว
ครับ
คือนักมวยเนี่ยเราจะไปคิดว่า
แพ้แล้วก็จะ
แพ้จะ บางครั้งเนี่ยแพ้แต่ว่าเด็กมันเพิ่งมาใหม่
ใช่
เพิ่งก้าวขึ้นมา บนสังเวียน เมืองกรุง
ครับ
ผมว่านักมวยเนี่ยที่ขึ้นส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกคนนะ
ครับ
ก้าวขึ้นเวทีครั้งแรกในชีวิต ก็เหมือนกับจอมโบ
อืม
หรือว่าหลายคนขานี่สั่นดิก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 ใช่ไหมโอ้โหชกครั้งแรกอันนี้เขาก็เหมือนกันเนี่ยการที่ไอ้มวยบ้านนอก
ครับ ครับ
ก้าวขึ้นเวทีราชดำเนินหรือลุมพินี
โอ้โห
มันก็เหมือนกันใจอาจจะเต้น
เป็นเวทีมาตรฐานนะ
เวทีไม่เคยต่อยแต่ บ้านนอกพอมาต่อยในนี้มันก็อาจจะ
ครับ
ไอ้ความก็ สมรรถภาพ
ครับ
อาจจะลดหย่อนลงไปฮะแต่เขาดูแล้วบอกโอ้โหมันใช้ได้
อืม ครับ ถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงๆเนี่ยมันเหยียบไม่ได้เลยนะ
อ่าฮะ ถึงแพ้แต่ว่าก็ลุงบุญ
ครับ
ก็มองเห็นว่าเอ้ยมันน่าสร้างก็เลยลุงบุญก็เลยมาบอกยอแสง
เห็น เห็นแวว
ลุงบุญวายุบุตร
ครับ
หัวหน้าค่ายวายุบุตร
โอ้
ขอ อนันตศักดิ์ไปต่อยเดิมพัน
อืม
ไปต่อยเดิมพันเขาบอกโอเคก็ไม่เป็นไรคือเป็นการขอยืมกัน
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรก็เอ้ยเป็นเพื่อนฝูงกันเรายืมกัน
อืม
เปลี่ยนค่ายสมัยก่อนก็เปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเนี่ยเปลี่ยนค่ายแค่บอกนะเอาเปลี่ยน
ใช่ครับผม ไม่มีไม่มีเซ็นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่บ
ครับบอกเก่า
อกให้เขารู้บอกกล่าวเล่าแจ้ง
ครับ
ให้เป็นกิจจลักษณะมันเป็นมารยาททางวาจา
อืม ครับ
ก็ไปชกเดิมพัน ปรากฏว่า เดิมพันใช้อะไรวายุบุตรกับชกกับสิงห์สิริ สิงห์นาที
อืม
เดิมพัน 30,000 บาท
โอ้โห30,000ก็ไม่ใช่น้อย
ไม่น้อยนะขนาดมวยเพิ่งแพ้มานะแสดงว่าลุงบุญเนี่ยเขาตาถึงนะ
ๆเขาเห็นแววนะผม
ก็เห็นแบบว่า
เห็นแวว
มวยแพ้นี่คือ เคยเห็นไหมว่าแพ้ไม่เสียของ แพ้แบบนี้แพ้ไม่เสียของ
เออนี่ นี่คำนี้ใช้ได้เลย
แพ้ไม่เสีย
ครับ
แล้วแพ้แบบมีแววแล้วเป็นเด็กใหม่ เขาเลยมั่นใจก็จับประกบเดิมพัน
โอ้โห
ก็ว่ามีไอ้สิงห์สิริสิงห์ฮิรันสิงห์นาทีนะครับอันนี้ผมต้องจดไว้เพราะว่าเนื่องจากว่า มันอดีตมันเก่ามานานแล้วเขาเล่าให้ฟังด้วย
ครับ เป็นไฟสำคัญด้วยนะ
ไฟสำคัญแล้วก็ปรากฏชนะมาพอชนะมาลุงบุญก็เลยอยากได้
โอ้
ก็เอาตังค์เดิมพันเนี่ยนะส่วนหนึ่งนะเอาไปให้ยอแสงก็เอาเงินไปให้เฉยๆอ่ะ
อืม
คือทางด้านไอ้ค่าตัวอะไรเนี่ยก็ไอ้นั่นอยู่แล้วปกติอยู่แล้วแต่ว่านี่เขาไม่ได้อะไรเขาให้ตังค์ไปเฉยๆ
ครับ อืม
เพื่อที่จะขอ
ครับ
อนันตศักดิ์มาใช้วายุบุตร
อ๋อ
แล้วเขาจะส่งเสียเรียนหนังสือ ให้ด้วยเพราะว่า ตอนที่เดินทางมาตอนนี้เพิ่งจะจบม .5 สมัยก่อน
อ๋อ ครับผม
ม.5 สมัยก่อนกับสมัยนี้คนละแบบกันนะอันนี้ต้องเล่าให้ฟังนะครับ
อาๆครับ ครับผม
ผมเคยบอกว่าเมื่อก่อนป.4 พอขึ้นป.5 เขาเรียกม.1 ใช่ไหมครับม.5
ครับ
ในยุคนั้นนะ
อาๆๆอ๋อยุคนั้นใช่ไหมครับ
ในยุคนั้นม.5 ในยุคนั้นก็บวกไป ก็ตอนนี้ก็น่าจะเท่ากับม.4 ในยุคนี้หรือสมัยผมเรียนก็อาจจะเป็นม.3 อะไรเงี้ยม.3 อะไรเงี้ยนะก็ยุคคือเป็นคนละ
ครับ
ระบบการศึกษาคนละแบบกันมันเปลี่ยนกันมา
ครับ ครับ
2-3 ครั้งแล้ว
อืมใช่ครับ
แต่อันนี้สมัยก่อนมี 7-8 นะฮะ
ครับ
อันนี้ม.5 จบม.5 จะขึ้นม .6 นะจบม.5
ครับ
นั้น ก็ จะโรงเรียนจะเปิดทางลุงบุญก็บอกว่าจะรับตัวอนันตศักดิ์ขอเลยอ่ะบอกขอ
โอ
เอามาแล้วก็จะมาส่งเสียให้เรียนแต่ว่า
้ ครับ
ยอแสง เขารับมาแล้ว
อืมๆ
ก็บอกว่า ไม่ให้
โอ้ไม่ให้เหรอ <chuckles>
<laughs> มวยเขาเพิ่งต่อยมาแต่ว่าเขาไม่ได้พูดอาจจะไม่พูดอย่างนั้นนะ
เออ ครับ
เพราะจะบอกว่าในที่สุดก็แต่ว่าอยากเรียนใช่ไหม
ครับ
เขามีน้องชายชื่อประจิตสุริยกุล
อา
นะ
ครับ
ประจิตสุริยกุลเนี่ยเป็นน้องครูจวนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ขอไป ประจิตเนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอำเภอบ้านโพ
ครับครับ
ไปเรียนที่นั่นแล้วเรียนไปต่อยไปเรียนไปได้ยังไม่เท่าไร
อืม
ยังไม่ถึงครึ่งปีมั้ง
ครับ
อาจารย์อะไรเนี่ยอาจารย์ประจิตสุริยกุลซึ่งเป็นน้องของโจยอดมนโจยอดโมเนี่ย
ครับ
ก็ถูกย้ายไปที่โรงเรียนอดุลวิทยาหรือว่าพนมสารคาม
อื
นะ
มครับ
ก็ไปที่พนมอีกไป
อ๋อก็ย้ายไปเรียนตรงนั้นอีก
แต่มันก็อยู่ในฉะเชิงเทรานะ
หยุดครับครับ
ต่อยที่บางปะกงต่อยที่ บ้านโพต่อยที่พนม
ครับ
ต่อยอยู่แถวแถวฉะเชิงเทรา
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็มีพลายน้อยเขาอยู่กับพลายน้อย รฟท.ก็อยู่กับ ทาง พันทิพย์
ครับ
ตะเวนต่อยแถวนั้น
อ๋อ
ต่อยจนกระทั่งเรียนจบ
ครับ
ก็ ตอนนั้น มาใช้เทียนชัย
อืม
อยู่ช่วงสองปีคือช่วงนั้นก็ไปใช้ค่ายเปลี่ยนจาก วายุบุตร
ครับ
มาอยู่เทียนชัยของลุงกิมพุกนะสูตรอันนี้ดังเลยนะลุงกิมเนี่ยเป็นใครลุงกิมก็เป็นหัวหน้า
อืม
กองไม้และศิลา ของการรถไฟแห่งประเทศไทยสมัยก่อนกองไม้และศิลาทำไมรู้ว่าเขาก็ดูหน้าที่
อ๋อ ดู
ไอ้ไม้หมอน
ครับผม
แล้วก็หินศิลาก็หมายถึงถมเลยแล้วก็ไม้ฟืนด้วย
อืมอืม อ๋อ
บางทีเขาเรียกหัวหน้ากองฟืนก็มี
ครับครับครับ
บางทีก็อันนั้นเนี่ยแล้วมีกอง แล้วมีอะไรนะ มีเมื่อก่อนเขาบอกว่า ไอ้หัวหน้ากองกลางรฟทเนี่ยนะ
ครับ
เขาผูกพันไปถึงอันนั้นพ่อของสมบัติเมธานี พ่อของสมบัติเมธานีเคยเป็นหัวหน้า
อ๋อ
กองกลางรฟท
อื
ชื่อเสนอเขาบอกเขายังจำได้เลย
ม จำได้แม่นเลยเนาะ
อ๋อชื่อเสนอให้จำได้แสดงว่าเขารุ่นเดียวอะสมบัติเขาอาจจะรุ่นน้องสมบัตินิดหน่อยนะ
ครับ
สมบัติก็85แล้ว
ตอนนี้อานันต์เท่าไหร่ละครับ
พี่
อ่าโอ้80แล้วนะ
80กว่า80นิดหน่อย
ครับไม่แน่ใจว่า
เนี่ย
เดี๋ยวช่วงหลังมานี่ไม่ค่อยได้เข้าเวที ช่วงโควิดนี่เขาไม่แทบจะไม่เห็นหน้ากันเลย
โควิดก็ไม่ได้เข้าแต่ว่าเมื่อผมไปเจอพี่นันเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะก็ได้คุยกัน
อืม ครับผม
ว่าเป็นยังไงเขาก็เล่า เรื่องราวให้ฟังหลายหลายเรื่องนะ
อืมครับ
ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องรายละเอียด ในสิ่งที่เขาประทับใจ
อืม
แต่แฟนมวยอาจจะ ไม่รู้จัก ซึ่งบางเกร็ดบางอันเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจ
ครับ ครับ
หลายอย่าง
อืม
อย่างสมมติว่าอย่างที่บอกรถไฟสมัยก่อนเนี่ยใช้ฟืนเนี่ยมันมีจริงๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ผมสมัยผมก็ไม่ทันนะผมมาใช้ดีเซลแล้ว
อืม ครับ อืม
นะ
<laughs> ครับผมอ่ะ
ทันไหม
<laughs> พื้นพื้นก็คงจะรุ่นหลังพี่เจ๋งนะครับ <laughs> เอาละครับพี่เจ๋งครับ
<laughs>
EP ต่อไปเข้ามาสู่รฟทและ จะเป็นอนันตศักดิ์รฟท อย่างไรเดี๋ยวติดตามช่วง EP หน้า
EP หน้าก็คงจะได้รู้ที่มาของฉายา
กับเรื่อง ฉายา
ขุนเข่าม้าเหล็ก
เอาละครับผมอาทิตย์นี้ EP นี้ต้องขอบคุณพี่เจ๋งท่านอาจารย์ครับไว้ EP หน้ามาเจอกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ